ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดนะคะไปต่อกันที่จังหวัดลำพูนค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้ให้กำลังใจผู้ที่มารับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ตำบลต้นธงอำเภอเมืองค่ะกลุ่มเป้าหมายเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะก็จะมีจำนวนในวันที่จัดงานค่ะอยู่ที่200 รายค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งทำหน้าที่ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด -19 ให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและผู้ที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคและหญิงตั้งครรภ์รวมถึงผู้ที่นำผู้ป่วยกลุ่ม 7 โรคเข้ามารับบริการ 1 คนก็จะได้รับสิทธิ์ 1 สิทธิ์อีกด้วยค่ะเพื่อให้รับบริการฉีดวัคซีนด้วยโดยบรรยากาศการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะตามภาพข่าวที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ประชาชนเดินทางมาเข้ารับบริการอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้จำนวน 200 รายค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็เป็นการสร้างความมั่นใจและก็ขอให้เชื่อมั่นในประสิทธิภาพและความปลอดภัยของวัคซีนซึ่งสามารถสร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ทำให้อาการป่วยนั้นน้อยลงนะครับความรุนแรงของโรคก็น้อยลงสร้างภูมิคุ้มกันเป็นลักษณะของภูมิคุ้มกันหมู่ในชุมชนแล้วก็จะช่วยยับยั้งการระบาดของเชื้อโรคโควิดนะครับซึ่งจะสามารถช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ประชาชนชาวจังหวัดลำพูนก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติดังเดิมนะครับอาจจะเป็นชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal นะครับแต่ว่าจะทำให้การดำเนินชีวิตนั้นสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่ามีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 อย่างทั่วถึงนะครับ
ใช่แล้ว